สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมอยู่แถวริมถนนสามย่าน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นถนนแห่งของกินแล้วนะเนี่ยผ่านมามีร้านเฉินกงเห็นไหมนี่ปู่พันปี ร้านนี้ตือฮวนอร่อยข้าวเหนียวดีมากนะฮะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดในเล้านี่จักรวรรดิเจ้าเก่านะครับนอกจากนั้นยังมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟรสเด็ดคือเส้นเนี้ยของกินเยอะเลยเขาเรียกได้ว่าเป็นถนนอีกถนนหนึ่งที่แบบมาหาของกินกันได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องหาที่จอดรถดีๆนะครับถึงแล้วครับคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากนะเนี่ยสวมหน้ากากทุกครั้งก่อนสั่งอาหาร ใครที่ชอบกินก๋วยจั๊บไงก๋วยจั๊บเยาวราชอ่ะเล็กอ้วนอ่ะรู้จักไหมที่แบบว่าโอ้ยคนเยอะๆแน่นๆกว่าจะได้กินลำบากนี่มาที่นี่เลย ชามเท่าไหร่ครับที่นี่ ธรรมดา 50 พิเศษ 60 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชม ที่บอกว่า second choice เนี่ยหรือว่าทางเลือกที่2เนี่ยนะครับคุณผู้ชมคือร้านเดียวกัน แต่เขาแยกสาขามาที่นี่ โดยที่ยังไม่ค่อยมีคนทราบเท่าไหร่ ผมก็เลยอยากจะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยลองชิมดู ที่นี่นะยังมีหอยจ้อแหกขึ้นมีข้าวหมูแดงด้วย แต่เด็ดๆเลยคือก๋วยจั๊บนี่แหละ คุณผู้ชมคลิปนี้ผมเน้นก๋วยจั๊บเลยนะ ก๋วยจั๊บร้านนายเล็กอ้วนเนี่ยปกติไปเยาวราชนะโอ้โหจอแจแล้วกว่าจะได้กินเนี่ย ก็ลำบาก อันนี้เขามาเปิดตัวนี้สำรองนะคุณผู้ชม สามารถมาทานได้เลย นอกจากก๋วยจั๊บแล้วก็ยังมีข้าวหมูแดง มีหอยจ้อมีแหกขึ้น สั่งได้เลย แต่วันนี้ผมเน้นก๋วยจั๊บอย่างเดียว โอ้โห ใครที่แบบว่าชอบพริกไทยนะ เตือนก่อนไม่ต้องใส่แล้ว คือมันพริกไทยเด็ดมากอ่ะ ใครที่แบบไป hang out ปาร์ตี้มาอะไรเนี่ย ได้อย่างนี้ร้อนๆสักชามนะ ดีขึ้นเลย โอ้โหเนี่ยกระเพาะ โอ้โห ก๋วยจั๊บนายเล็กอ้วนนี่ไม่ต้องปรุงเลยนะคุณผู้ชม ต้องมาลองกินดูอ่ะ ใครที่ไม่เคยกินก๋วยจั๊บร้านนายเล็กอ้วนนะ มาลองแล้วจะรู้เลยว่ามันเผ็ดร้อนมันแบบ มากินนายเล็กอ้วนไม่ต้องไปเยาวราชเดินเข้ามาเลยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดวิ่งมาทางที่รถวิ่งไปเนี่ยอยู่ ก่อนถึงปั๊มปตท.อยู่ริมถนนสามย่าน และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยคลิปนี้เรามานำเสนอสั้นๆ เพื่อให้คุณผู้ชมไม่ต้องไปต่อคิววุ่นวายที่เยาวราชมาที่นี่จบเลย
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 